เมจิจะโอนคืนให้หนูเองถ้าเกิดว่าพี่โอนไปให้เมจิแล้ว
ไม่ไม่ ค่ะ ค่ะขนมขนมหวานเชื่อหรือไม่เชื่อว่าตังอยู่กับเมจิแค่นั้น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผม
Run, run, run.
ฮัลโหลครับว่าไงฮะ
พี่หนูกหลง หนูขอรอหน่อยสิทำไมแข่งกดสตาร์ทแข่งรถแล้วจอยแล้วทำไมมันถึงไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้ระบบมันยังมีปัญหาอยู่อ่ะ
หรอแล้วพี่ออกตัวกันไปแล้วหรอ
อืม ใช่ ไม่แข่งแล้วแข่งเสร็จแล้วเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะ ใช่หรอ
อ่า
มัน มันแข่งถึงไหนถึงไหนอ่ะ
มันแข่งถึงไหนก็ไม่รู้อ่ะมันมีบอกอยู่อ่ะ
เอ้า แล้วพี่หนูขอโลหน่อยได้ไหม
ได้
โอเคส่งโอเคแค่ให้หนูหน่อย
จะมาหาไหมเนี่ย
ไปค่ะ
จะมาทำไม
อ้าวไปไม่ได้เหรอ
ได้ครับได้ได้
โอเค ฮ่า
ใครอ่ะใครอ่ะ ฮะ ฮะ
สวัสดีค่ะหนูมาทวงตังค์
เอ้ยขอดำเรามีธุระใช่ป่ะเพื่อน
โยนเลย เอาตังค์หนูมาเดี๋ยวนี้เลย ตังค์หนูเอาตังค์หนูมา
หนูทำอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่คืนก็ โอ้ไปวิ่งตามไป
ก็ตีเขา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 เลยอือตังค์หนูเอาตังค์หนูมา
ตอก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 ไหนวิ่งตามเขา
เอาตังค์หนูมาเลย
ฮัลโหลขนมหวาน ขนมหวานฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนฟังพี่ฟัง
หนูหนูโทรหาคนทั้งเมืองเลยพี่ให้หนูโทรหาคนทั้งเมืองแล้วเอาตังค์ให้หนูสักทีได้ไหม
ฟัง ฟัง
มีน้าแล้วเสียงลงมา
ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน ฟังพี่ก่อนขนมหวานฟังพี่
หนูฟังพี่หนูหนูฟังทั้งเมืองแล้ว
อ่ะอ่ะพี่พี่ฟังอ่ะขนมหวานฟังพี่นะ คือตังอ่ะพี่โอนไปให้เมจิแล้วจริง
เมจิไม่รับรู้เรื่องนี้
ๆโทรไปหาเมจิจริงๆพี่โทรไปหาเมจิโทรไปหาเมจิสิ
ไม่เมจิไม่รู้เรื่องนี้
ถามก่อนถามเมจิก่อน ตะกี้พี่โทรไปหาเมจิแล้วลองถามไปหาเมจิดู
เมจิจะรู้เรื่องได้ยังไง
ก็พี่โทรไปหาไปบอกไงพี่โอนตังให้ไงถามโทรหาเมจิดิ
เมจิจะรู้ได้ยังไง
รู้พี่เป็นคนบอกไงโทรไปหาเมจิเร็วเมจิรู้
พี่นรสิงห์โกหก
ไม่โกหกจริงๆลองโทรไปดู
ไม่
ไม่ไม่โกหกจริงๆ
หนู โอนมาให้หนูก่อนเดี๋ยวหนูเคลียร์กับเมจิเอง
พี่เคยโกหกไหมล่ะ
ไม่เคยโกหกเลยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่คือพี่พี่โอนมาให้เมจิแล้วจริง
งั้นพี่โอนมาให้หนูเดี๋ยวหนูโอนคืนเมจิเองเดี๋ยวให้เมจิโอนคืนพี่อีกทีก็ได้
ๆเอ้ย
เอาดิมาดิมาดิมาดิ
ไม่ ขนมหวานฟังพี่ดิคือพี่เป็นผู้ชายพี่ไม่โกหกอยู่แล้วใช่ป่ะลูกผู้ชายเหมือนกันคือเขาไม่ค่อยโกหกใช่ป่ะ ใช่ไหม
ไม่ทันแล้วไหม
จริงๆอยู่กับเมจิจริงๆ
พี่นอนละสิง
เห็นเห็นหน้าอย่างพี่เป็นคนโกหกเหรอ
หนู แล้วหนูบอกว่าหนูขอโลให้พวกพี่มาพวกพี่ก็ไม่ให้โลหนูมากับไอ้เงินแค่สี่หมื่นไอ้ลุงเหม็นเปรี้ยวจะเจออีกคนนึง
ไม่ อ่ะเอาง่ายนะ ตังอยู่กับเมจิ ถ้าถ้าขนมหวานไม่เชื่อขนมหวานลองโทรไปถามดู
ไม่
จริงๆพี่สัญญาพี่จะไม่โกหกรอบนี้พี่ไม่โกหกลองโทรไปถามดู
หนูจะตีจนกว่าพี่จะจ่ายค่าหมอให้มันครบสองหมื่นคนละสองหมื่นน่ะ
จริงๆพี่ไม่โกหกหรอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลองลองโทรไปถามดู
หนูพูดแล้วหนูพูดเลยหนูพูดเลยพี่โอนมาก่อนแล้วหนูจะโทรหา
ขนมหวานเชื่อหรือไม่เชื่อล่ะ
พี่ให้หนูเชื่อได้ยังไงพี่ให้หนูโทรหาคนทั้งเมืองเลย
ถามถามแค่นั้นแหละว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ถามแค่นั้นแหละว่าขนมหวานเชื่อพี่หรือไม่เชื่อ
พี่นรสิงห์ความเชื่อในที่หนูให้พี่มันมีเต็มร้อยตลอดเลยนะ
เชื่อไหม เชื่อไหมขนมหวานเชื่อไหมครับ
แล้ววันนี้พี่ดูสิแล้วพี่ดูสิพี่ทำอะไรให้หนูวิ่งหาคนทั้งเมืองแล้วหนูตามหาว่าให้ทวงตังค์แล้วหนูบอกว่าให้โทรหาพี่ให้โทรหาคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้ทั้งเมือง
ไม่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด อ่ะพี่ถามพี่ถามพี่ถามว่าเชื่อไหม อ่าพี่ดูละแต่แต่แต่อ่ะฟังพี่
แล้วพี่ไม่ยอมให้หนูฟังเลยแล้วอีกอย่างนึงเงินแค่สี่หมื่นตอนนั้นเราก็เล่นด้วยกันทำไมพี่ไม่ฟังหนูเลยเล่า
ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ พี่ขนมหวานฟังพี่นะ พี่ขนมหวานเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นแหละว่าตังอยู่กับเมจิอ่ะ
เมจิจะโอนคืนให้หนูเองถ้าเกิดว่าพี่โอนไปให้เมจิแล้ว
ไม่ไม่ ค่ะ ค่ะขนมขนมหวานเชื่อหรือไม่เชื่อว่าตังอยู่กับเมจิแค่นั้น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผม
Run, run, run.
อ้ามีนรสิงห์กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยป้าป้า มีนรสิงห์กลับบ้านเดี๋ยวนี้มีนรสิงห์จะให้ตังค์หนูดีๆไหมหนูข้างหนูข้างหนูจะทำยังไงดีว้า
ผมก็ทำใจไง เขาไม่คืนอ่ะ
เขาวิ่งหนีหนูไปแล้ว
หนูก็ทำใจไง
อุ้ย อุ้ยน้องวัว เนาะถือถือมีดด้วยอุ้ย น้องวัว น้องวัว น้องวัวขอตังค์หน่อย
วะ
เป็นไรอะ
ขอขอตังค์หน่อยนี่
ไม่มี ไม่มี
นี่ ขอตังค์หน่อยขอตังค์กินข้าวหน่อยหิวข้าว
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
เออหิวข้าว
ไม่มี
เก็บมีดก่อนก็ได้
ไม่มี
แล้วก็ ไม่เป็นไรหรอก หนูก็ไปแค่สองหมื่น
สองหมื่นที่ไหนหกหมื่น สามคน
พี่หนูพูดอะไรสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
คนละสองหมื่นคะ แล้วเขาเอามารวมกัน
ก็หกหมื่นก็ไม่เป็นไรหรอก
โรแมนเปียเอาตังมา เอาตังมา
เดี๋ยวดูให้ตังค์เขาไปดิ
โอนมาเลยเดี๋ยวนี้
ตังค่าอะไรขนมหวาน
ที่หนูเล่นเกมกับเขาวันนั้นเขาลงพนันแล้วไม่ยอมให้หนูไปนอน
ใคร
หนูเสียทั้งเวลานอนทั้งเสียทั้งการเงินของหนูสักบาทเดียวหนูก็ยอมหนูได้มาแค่สิบดอล
ค่ะ
ตอนเนี้ย เอาตังค์หนูมาเลย
อุ้ยมีมีดด้วยอ่ะพี่
เอากูให้เขาไปดิเฮีย
เขาขู่แล้วอ่ะ
ฮะ
เขา
ให้
มันไม่
ถือมีด
เขาไปดิ
เกี่ยว
แล้ว
เอาตังค์มา
ไม่ใช่
เขาถือมีดเลี้ยว
พี่หนุกหนูเอาตังมา
ฮะกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้ยขาแรง
เกี่ยวมึงอ่ะ
เขาบอกให้หนูมาเอาตังที่พี่หนุกหนุย
ถูก
อ๋อเบอร์อะไร
แล้วไอ้ลุงเหม็นเปรี้ยวอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนไม่มาเลย
ไม่มา
อ๋อเบอร์อะไร
รวมยอดทั้งหมดของคนในแก๊งโลเปสทั้งหมดคนละสองหมื่นสามคนเท่ากับหกหมื่น
ฮะ
เฮ้ยตอนแรกบอกป้าว่าสี่หมื่นอ่ะ
สี่หมื่นของพี่นรสิงห์กับพี่คอดำถ้าวันนี้ลุงเหม็นเบี้ยวไม่จ่ายหนูไม่ได้เหลี่ยม
เหลี่ยมหรือเปล่า
ไอ้อ้วนใจดิอ้วน
อ่าหมื่น
กูไม่มีตังค์กูมีไม่ถึงอ่ะ
นิ่ง นิ่ง ตีเนียนด้วย
กูไม่มีตังค์
กูก็ไม่มีเฮีย
เอาไปหนึ่งร้อยกันได้ไหมอะ
ไม่ต้องมองไม่มีเหมือน
เออ
อ้า
กัน
แค่นั้นก่อนได้ปะ
กระเป๋าอะไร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 
ป้าป๋า
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่ม
ไม่เอา
ขนมหวานมีเงินเท่าไหร่ไอ้ขนมหวานมันไอ้มันติดขนมหวานเท่าไหร่นะหกหมื่นเหรอ
หกหมื่น
อ่ะมาป่ายืมแสนหนึ่ง
อ่ะ
มีปะ
ป้าป๋าเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรป้าป่าไม่ได้เหลี่ยมก็ป้าป่ายืมแสนหนึ่ง
ไม่ให้แล้ว
เอ้า ก็ยืมก่อนยืมจ่ายหนี้ขนมหวานก่อน
ไม่ให้แล้ว
เอ้า
หนูจะถ้าเกิดว่าคนที่มาให้สามคนหนูจะจองล้างจองผ่านไปจนวันตายจะทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับหายใจไม่สะดวกหายใจไม่คล่องหนูจะเอาแมลงสาบไปปล่อยหน้าบ้านทุกวันเลย
อันนั้นเป็นโควิดป่ะน่ะ
เอาไม่ไม่เอาจริงที่หายใจไม่สะดวกเพราะเราปากเหม็นหรือเปล่า
ป้าป๋า
<laughs>
ป้าป๋าไม่ปกป้องหนูเองจะว่าหนูอีกนะคะ
เอาแล้วหนูมาพูดอะไรกับคนในแก๊งมาป่าอย่างนี้แล้วเขาก็เหม็นปากหนูนะ
เอาก็มาเกี้ว่าเขาไม่ยอมจ่ายตังค์หนูป้าป๋าแล้วให้หนูทำยังไง
อ๋อ ไอ้นอนสิงอ่ะ
ไม่ไม่อยู่พี่
พี่นรสิงห์วิ่งหนีหนูตาเหลือกมาร้านแค่เงินสองบาทสองบาทสองหมื่น
ถูกดูจ้าเอาไป
พี่นรสิงห์กลับมาหาหนูก่อนพี่นรสิงห์ให้หนูโทรหาคนทั้งเมืองเลยเนี่ย
นอนสิงไม่เร็วจริง
อีนุชนี่มันโง่จริงๆเลย
พี่นุชคือใครอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ปับปับปับ
ฮะหนูอย่าพูดคำว่าอีสิลูก
เอ้า
พูดว่าแม่นุชก็พอแล้ว
ก็เมื่อกี้ที่เขาพูด
ไอพี่ดุยเป็นตัวอย่างไม่ดีต่อเด็ก
คุณนุชโอเคไหม
อืมลองเรียกนอสิงว่าคุณนุช
โอเค
คุณนุช
ชาลาว
นี่เขาชื่อนรสิงห์ไม่ใช่หรอ
ไม่ของพี่ชื่อ
เอ้า
ใช่
เล่นไง
นอละไอ
สายา
แบบ
นอรนุช
คือแบบว่
แบบนี้
อ๋อ
า เราแบบชื่อแบบสั้นๆไงแบบเรียกสั้นๆใช่
พี่นรนุช มามา หนูจะจองล้างจองผ่านพี่เขาอีกสามคน
เรียก
หนูจะตีจนกว่าค่าบอจะครบถ้าเขาไม่จ่าย
มีใครบ้างอ่ะใครบ้าง
พี่นรสิงห์นี่ไงโทรมาพอดีเลย
เหรอครับ
พี่นรสิงห์
ขนมหวานอยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ที่ประชุมโปรเปส
อ๋อพี่ติดขนมหวานสองหมื่นเหรอ
ใช่
เนี่ยคือคือตอนนี้ตังค์อ่ะอยู่อยู่ที่พี่สมิธละคือพี่โอนไปให้แล้วเรียบร้อย แต่มันเหลี่ยมอยู่
อยู่ที่ป้าป๋า
ใช่
อยู่ที่ป้าป๋าแล้ว
ใช่ครับตังค์อยู่ที่พี่สมิธแล้วเรียบร้อย อยู่แล้วก็อยู่กับเอ็กอีกสองหมื่นพี่โอนไปให้เอ็กด้วย
น่าจะบั๊กอะไม่มีใครชุบ
ทำไมพี่ไม่โอนมาให้หนูอ่ะ
แล้วก็อยู่กับไอ้บิลีฟอีกสองหมื่นเนี่ยบิลีฟอ่ะ
ไป
พี่บิลลี่
ใช่ไอ้บิลีฟอ่ะ
อีกสองหมื่น
บิลีฟน่าจะอยู่ตรงประชุมเหมือนกันแหละ
พี่บิลลี่อยู่ไหนคะยก มือให้หนูดูหน่อย
บีลีฟเลยบีลีฟอยู่ตังกับ
เป็นที่อะไรสมชาย
นี่นี่นี่คนเนี้ย
บีลีฟมาเยอะ
เนี่ยคนเนี้ย
กางเกง รองเท้าเหลืองเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
ว่าไงครับ
พี่เบเนฟ
นี่
พี่นรสิงห์บอกว่า ให้หนูมาเอาตังค์ที่พี่อ่ะ
ไม่มีครับ ผมไม่รู้จักคนชื่อนรสิงห์เลยครับ
อ่ะ
ฮัลโหลสกาย
ใครเหรอครับ นรสิงห์นี่มันขยันหาหนี้เนาะตั้งแต่ชาตินี้แล้ว
ขนมหวานอยู่เนี่ย อยากคุยด้วยเปล่า
ป๊าป๊า
อยากคุย
ไม่อยากคุย
ฮะ
ไม่อยากคุยเออป๊าป๊า
นิดนึงเอาเปล่านิดนึงนิดนึง
ไม่อยากคุยไม่คุย
เขาไม่อยากคุยกับเองอะสกาย
ไม่คุย
ถามปัญหาความจำเสื่อมยังถามมาดิ
ไม่จำเป็นต้องคุย
ความ มึงพูดไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย
คุยอะไร คุยอะไร คุยอะไร
วันนั้นลูกกูเฮ้ยมึงพูดดีๆนะไอ้ดุกดุย
อ๋อขอโทษขอโทษ
เออ
คุยอะไร คุยอะไรหนูไม่คุยคุยอะไร
เขาบอกเขาบอกคุยอะไรสกาย
ฮะ
น้ำหวานเดี๋ยวเปิดลำโพงคุยกับสกายหน่อยเอากัน
คุยอะไรคะหนูไม่คุย
อ่ะเปิดลำโพงละสกายพูดดิ
ไม่เอาไม่คุย
สกายพูดดิ
คืนเงินมาเอาเงินคืนมา
เขาไม่คุยกับมึงอ่ะพี่จอน
จะเอาเงินคืนมาหนูจะเอาตังค์ อ้า
sorry sorry
ปากหนูทำไม อะฮะ นี่เอาไปกันเถอะเอาไม่ให้ตังค์หนู ไปกันหน่อย
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
ไปดิไปดิ
ไปกันหน่อยไม่ไร วันนั้นก็ไม่จ่ายตังค์
ขนมหวาน
ฮะ
คือตอนนี้ตังค์เนี่ยอยู่ที่ลุงทุนแล้วคือทุกคนเอาโอนไปให้ที่
หยุดพูดให้รู้สึกดีหยุดใช้วิธีแผนเก่า
ลุงทุนแล้ว จริงๆจริงๆตังค์อยู่ที่ลุงทุนแล้วคือพี่ไม่โกหกหรอก
พี่นรสิงห์
ตังค์อยู่ที่ลุงทุนจริงๆตังค์อยู่ที่ลุงทุนจริง
you liar หนูไม่เชื่อแล้ว ไอ้ลุงซูน่ะมันตีตาหนูมันจะไม่คือหนูเลยมาอยู่กับพี่ได้ไงลุงมันจะมาอยู่กับไอ้ลุงนั้นได้ยังไง
ๆไม่พี่โอนโอนรวมกันไปแล้วขนมหวานเชื่อพี่สิพี่ไม่โกหกหรอกจริง
ทำไมทำไมหนูต้องเชื่อพี่ด้วย
ๆพี่จะโกหกขนมหวานไปทำไมฮะ
เอาเอา ผัก
ทำไมทำไมหนูต้องเชื่อพี่ด้วยล่ะ
พี่หนีขนมหวานไปแล้ว
นี่
จริง
เฮ้ย
เฮ้ยป่านเลยเหรอ
ไปเรียกพี่นรสิงห์มาให้หนูเดี๋ยวนี้หนูต้องการตัวพี่นรสิงห์
ไม่ไม่รับป้าทำไมรับป้าทำไมอ่ะ
อ้า เดี๋ยวหนูจะพาเขาไปหาหมอเอง หนูอยากได้พี่นรสิงห์มาเดี๋ยวนี้
นี่แล้วเราต้องถึงกับป่านเลยเหรอ
เอา
ทำไมเราใจร้ายอย่างเงี้ย
ก็พี่นรสิงห์ยังไม่ใจดีกับหนูเลยหนูวิ่งจนไขมันกระเพื่อมก็ยังไม่สนใจหนูเลย
ไม่เขาอาจจะแบบว่าให้ลุงสุดแล้วก็ได้
น้ำวัว
ไม่ลุงซุนไม่รู้เรื่อง
น้ำวัวไปฆ่าเขาทำไมครับ
พี่บิลีฟลูกพี่ไปแล้ว
ก็พี่เขาไม่ยอมให้ตังหนูไปไปเรียกพี่นรสิงห์มาให้หนูเดี๋ยวนี้
อุ้ย
สมิธบอกกระทืบ
แล้วไปแทงเขาทำไมอะครับ มาทืบคนในแก๊งผมไม่ได้ วิ่งตามอย่างเร็วสุด
แล้วพี่ทำอะไรเล่า
กระทืบไล่กระทืบไล่กระทืบแล้ว
อุ้มเข้าบ้าน
โอ๊ย หนูติดติดตามหนูยังมากระทืบหนูอีกเหรอ
ขึ้นรถไปกระทืบกระทืบ
มาฆ่าคนในแก๊งฉันไม่ได้ยอมไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอยู่กันตั้งเยอะไม่กลัวเลยหรือไงฮะ
เออ ใช่ห้าม ถูก ใช่เฮ้ยไม่
อุ๊ย ไม้เบด
เฮ้ย
ไม่
ไม้เบดไม้เบด
อาวุธเลยเอาเดี๋ยวไป
สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุ่ม
แป๊บนึงนะเออตายแล้ว
สวย
สมิธแตกไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
เรื่องกูส่งไปนี้กัน
ขนมหวานพี่มาแล้วขนมหวาน
เอ้า
เอ้าใครโดนแทงเนี่ย
อาจารย์ เอ้า
เอ้า
เอาจานไปไหนมา
เพิ่งจะมานะขอฆ่าเพื่อนในแก๊งไปหมดแล้ว
เออเขาฆ่ากันหมดแล้ว
เวน
เอาใช่เหรอ
เออ
ขนมหวานถึงกับถึงก็แทง
เราจะอุ้มยัง
ไปไหนมาโอ้โห
เพื่อนเราเลยเหรอ มันเกินไปไหมเนี่ยต้องปลดหนี้แล้วเนี่ยทำเพื่อนพี่ขนาดเนี้ยเป็นค่ารักษาพยาบาลเพื่อนพี่แล้วกันนะเพื่อนพี่เจ็บอ่ะไปทำเพื่อนพี่ขนาดเนี้ยมันไม่ถูกนะขนมหวาน
เราคุยกันก็ได้
มาคุยกันด้วยเหตุผลก็ได้คือพี่
แต่ยังมี
เราติดกูมาแล้วเพื่อนเราติดกูมาแล้วเพื่อน
คือคือพี่กับคอดำอ่ะมันนี่ดูดิไอ้คอดำเขา
ไอ้คอดำดูดิ
ฮะ
เขาแทงเพื่อนอ่ะคือคือนี่เราหายเลยเนี่ย เขาทำเพื่อนเราอ่ะ
แทงใครอ่ะ
ขนมหวานดูดิ
ไม่แทงใครอ่ะ
ไม่รู้กลับมาก็เห็นเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่แถวเนี้ยแค่ไปไปกินน้ำมา
เอ้า
ซื้อกาแฟ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูแบบกูไปหาอะไรกินมาแบบว่าแบบว่าไปกินคาปูชิโน่อะไรเงี้ย
เราก็ไปร้านเดียวกันเพื่อน
ก็ใช่ไง
เราเดินไปร้านเดียวกันอยู่
แต่กูมาช้าหน่อย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ปลดหนี้เลยเนี่ยถือว่าตามนั้นนะ
เพราะ โหถ้าถ้าถ้า
นี่เป็นโมฆะ
ใช่ต้องต้องโมคะใช่
ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ทำอะไรกันวะ
เขาไปหาหมอเลย
ลองโมคะ
เรียกเคสยังไง
สองโมคะ
นี่กูจะบอกอะไรมึงมานี่พ่อมึงมานี่พ่อกูจะบอกอะไรให้ฟัง
โอ้ย
มานี่บอก
คือไอ้นางผู้หญิงคนเนี้ยฆ่าไอ้คนนี้ แล้วทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันยอมไม่ได้ไงที่แบบมาทำร้ายคนในแก๊งเราก็เลยต่อยนี่สู้ไม่ได้ไงเลยควักไม้เบสขึ้นมาตีไอ้นุ่นตายดังตุ๊บอ่าไปไหนแล้วไม่รู้นะไอ้ตัวที่โดนดังตุ๊บไปโง่ไงปัญญาอ่อนก็
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปโรงพยาบาล
ก็เลยโดนพวกผมลุมเซิงซะนอนอยู่ตรงนี้ตุ๊บ อ่าเป็นไงปะ มึงฟังกูปะปะ
ฟังฟัง
ครับ
ฟังอยู่แล้ว
เก่งมาก
โอ้โห
ครับผมพี่ชายหายอ่ะป้า
คุณคุณหมอคุณหมอรักษาได้เลยครับ
เขามาเบอร์พี่
คุณหมอรักษาได้เลยครับคุณหมอ
ผมบอกรักษาเลยครับผม
ยกนี้ให้แล้วเขาแทงผิดเขารู้สึกผิด
เขาแบบ เออบอกว่าไม่ไม่ไม่เขายกเขาบอกว่าถ้า
เราสิงพอขนมหวานลุกขึ้นมาปุ๊บมึงเล่าให้ฟังเลยเพื่อน
ถ้าจะให้หายนี่ให้แทงเพื่อนหนึ่งคน
ป้าลองนี่ดีกว่าป้า
ใช่ใช่
มึงเล่าให้ฟังเลยเพื่อนเดี๋ยวลุกมาครับมึงเล่าให้ฟังเลยเพื่อน
ได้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 ขนมหวาน
อันอื่นอย่าไปแตะมันนะป้า
คืออะไรอ่ะ
ก็ก่อน ก่อนที่จะขนมหวานสลบอ่ะคือ
อันบนกับอันที่สามให้สุดอันอื่นอย่าไปแตะมัน
ขนมหวานบอกว่า ถ้าสมมติว่านี่อ่ะจะหายอ่ะคือขนมหวานต้องต้องได้แทงคนในแก๊งหนึ่งคนยืนยืน
แทงแทง
สองดิ
ยืน
ศพหนึ่ง
ฆ่าสองคนน่ะ
คือคือพี่อ่ะยืนยืนให้ขนมหวานแทงแล้วแต่ขนมหวานอ่ะแทงผิดคน
ไม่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  ใช่
เลยรู้สึกผิดใช่ขนมหวานรู้สึกผิดใช่ไหมเพราะขนมหวานรู้สึกผิดอ่ะคือแบบขนมหวานก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้อ่ะไม่เป็นไรขนมหวานยกให้ขนมหวานพูดอย่างนี้
แล้วหนูสรุปได้ไง
ใช่ แล้วขนมหวานเท่ากับเพราะขนมหวานแบบเสียใจมากที่แบบว่าทำร้าย
ใช่แทงผิดคน
เป็นลมเป็นลม
คนผิดเป็นลม
ใช่
เป็นลม
ไปพี่เลยเรียกหมอมานี่ไงคือพี่เป็นห่วงขนม
ใช่
เลือดไง
หวานขนาดเนี้ยขนมหวานแบบไม่ไม่คิดถึงพี่บ้างหรอผู้ชายแบบช่วยขนมหวานอ่ะตลอดอ่ะ
หนูไม่รู้หนูพูด ว
เอาสตันเลยวะ
เอ้าทำไมปวดหัว
ทำไมปวดหัว
หนูไม่รู้ปวดหัว ปวดหัวแบบตุบตับตุบตับ
ตุบตับเลยเหรอ
เหมือนสมองจะออกมาเดินเล่นเลย
จะเต้นระบำหรือเปล่า
ปวดหัว
ขนมหวานแบบว่าน่าน่าจะวืบไปอ่ะขนมหวานแบบว่าร้องไห้แล้วขนมหวานก็สลบไปเลยอ่ะ
ใช่
น่าจะร้องน่าจะเสียใจหนักมาก
ใช่ เสียใจบอกว่านี่เรื่องนี้ไม่เป็นไร
แล้วต้องมีคนทำให้หนูรู้สึกเสียใจด้วยนะ
What?
ฮะ
ฮะไม่ขนมหวานไม่ผิดเลยคือเพื่อนพี่เขาปลอดภัยแล้ว
ใช่ ก็คือเพื่อนก็คือเพื่อนเพื่อนพี่ให้อภัยนั่นแหละ
เขาเขาไม่โกรธขนมหวานเลย
ใช่
อ๋อพี่นรสิงห์ หนูจำได้
ได้ว่าอะไรครับ
หนูจำได้ว่าหนูอยู่ที่กาลาด ที่หนูโทรคุยกับมี่ที่ติดตามหนูแสนหนึ่ง
ฮะ
ใช่ โอ้
จงจำจง
ได้คืนแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่เลย
ได้คืนแล้ว
โอ้ยปวดหัวเลยโอ้ยปวดหัวเลย
แต่ตอนนั้นเพื่อนพี่อยู่อยู่กับพี่หลายคนมากเลย
ว่าไง
อ๋อใช่หนูมาทวงตังค์พี่นรสิงห์หนึ่งแสนใช่ไหม
อ้าว กูบอกให้มึงลากอันที่บนสุดการที่ผ่าน
หนูคุยกับพี่
ได้ไปแล้วนี่
ไปแล้ว
ได้ไปแล้วนะ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยในบัญชีอ่ะ
อะไรนะวิลิฟ
mobile banking ไม่มีเลย
บอกให้ลากอันบนกลางที่สามไม่สุด
ตังหนูล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
นี่ได้เท่าไหร่ ไปล้างรถไปล้างรถ
เรียน